ขอแสดงความเสียใจ ต่อการจากไปของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย และนักการเมืองของประชาชน พันเอกด็อกเตอร์อภิวรรณ วิริยะชัย ผมรู้จักพันเอกอภิวรรณมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ช่วงก่อตั้งพรรคความหวังใหม่ อยู่พรรคความหวังใหม่มาด้วยกันตั้งแต่ต้น ต่อมาก็มาอยู่พรรคไทยรักไทยด้วยกัน และต่อเนื่องเรื่อยมา พันเอกอภิวรรณหรือพี่เปีย เป็นนายทหารที่มีความรู้ความสามารถสูง เป็นทหารประชาธิปไตย ที่มุ่งมั่นมาเป็นนักการเมือง และประสบความสำเร็จทางการเมืองอย่างมาก เนื่องจากใกล้ชิดและเป็นที่รักของประชาชน และยังเป็นนักวางแผนตัวยงในการดำเนินงานทางการเมืองอีกด้วย พี่เปียเป็นคนคิดถึงชาติบ้านเมือง คิดถึงประชาชนก่อนอย่างอื่น เวลาคิดเรื่องการเมืองหรือการงาน ก็ชอบคิดเรื่องใหญ่ๆที่เป็นยุทธศาสตร์ พี่เปียได้มีส่วนร่วมอย่างสำคัญในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย อย่างน้อยสองช่วง คือช่วงพฤษภาสามห้า และช่วงหลังกันยาสี่เก้า จนถึงนาทีสุดท้ายของชีวิต ในหลายปีมานี้ พี่เปียได้อุทิศทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งชีวิต ให้กับการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย อย่างไม่เห็นแก่เหนื่อยยากใดๆทั้งสิ้น ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เปียมายาวนาน ได้ปรึกษาหารือกันหลายครั้งหลายหน โดยเฉพาะยามหน้าสิ่วหน้าขวาน ความเป็นคนมีหลักการ จริงใจ เพื่อนฝูงรักใคร่มากมาย ทำให้พี่เปียช่วยพวกเราได้มากเสมอมา ทั้งในฐานะพี่ เพื่อน ผู้ร่วมงาน ร่วมพรรค และร่วมการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เสียดายที่พี่เปียจากพวกเราเร็วเกินไป โดยเฉพาะต้องมาจากไป ในช่วงที่ประชาชน กำลังต้องการคนอย่างพี่เปียมากที่สุดเสียด้วย พี่เปียมีเรื่องดีงามอีกมากมาย ที่คงไม่สามารถกล่าวถึงได้หมด หากเราจะช่วยกันรวบรวมเรื่องราวอันงดงามเหล่านั้นเข้าด้วยกัน ก็จะสามารถเป็นทั้งแบบอย่างและกำลังใจแก่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ และคนรุ่นหลังได้เป็นอย่างดี ประชาชนผู้รักประชาธิปไตย จะจดจำพันเอกอภิวรรณ วิริยชัยตลอดไป จาตุรนต์ฉายแสง